ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปโรงเรียนวนาสงเคราะห์นะคะ ไปกันเลย
โรงเรียนวนาสงเคราะห์ของเราตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลโคกปี่ค้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 46 คนค่ะ สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว อัตลักษณ์ แต่งกายสะอาดมารยาทดี โรงเรียนของเรามีบุคลากรทั้งสิ้น 7 คน ดังนี้ 1. นายลำพองภาษาเวชผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. คุณครูรพัรดามุ่งดี สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 3. คุณครูรพัรดาอุ่นใจ สอนวิชาภาษาอังกฤษ 4. คุณครูกัลยาสอนจันแดง สอนระดับชั้นประถมวัย 5. คุณครูนารินทร์ศิริเวชสอนวิชาวิทยาศาสตร์ 6. คุณครูถาปณีศรีภา สอนวิชาภาษาไทย และ 7. นายสมนึกทองแท่ง นักการพันลุง
ผอ.มีแนวคิดในการบริหารโรงเรียนของเรายังไงบ้างคะ
ในช่วงที่เข้ามาบริหารที่นี่ใหม่ๆเนาะ โรงเรียนมันดูขาดแคลนไปซะทุกอย่างเลย นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี ไม่มีเลยนะครับก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะพัฒนาเด็กๆให้ มีความรู้แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นเขานะครับ สามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเขาได้
ผอ.มีโมเดลในการบริหารไหมคะ
ครับสำหรับโมเดลการบริหารงานของโรงเรียนวนาสงเคราะห์ก็ใช้โมเดล 4M แล้วก็ 4Q ครับ 4M ก็คือใช้ Man คือบุคลากร แล้วก็ Money ก็คืองบประมาณนะครับ แล้วก็ Material ก็คือวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ Management ก็คือการบริหารจัดการในโรงเรียนนะครับ โดยควบคุมคุณภาพ โดยใช้ 4Q นะครับ Q แรกก็คือ Management Quality ก็คือการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ แล้วก็ Q ที่ 2 ก็คือบุคลากรมีคุณภาพนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ โรงเรียนมีคุณภาพนะครับ ตามด้วยนักเรียนเราจะมีคุณภาพ
ว้าว งั้นอธิบายทิศทางในการบริหารโรงเรียนหน่อยค่ะ
ครับจากการที่นำโมเดลการบริหารงานมาใช้ ในเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลัก นะครับ ก็ส่งผลให้การบริหารจัดการในโรงเรียนเนี่ย มีความสะดวก แล้วก็ประหยัดเวลานะครับ ทั้งในเรื่องของการจัดทำเอกสาร เรื่องของการรับส่งเอกสารนะครับ งานธุรการต่างๆ แล้วก็ส่งผลให้คุณครูนะครับ มีการพัฒนาในด้านการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นักเรียนก็ได้นำเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ที่โรงเรียนจัดให้นำไป ค้นคว้า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น
ห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจในมุมมองของผอ.เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
บรรยากาศในห้องเรียนต้อง ดีแล้วก็เอื้อต่อการจัดการการเรียนการสอนเนาะส่วนครู จัดการเรียนการสอนอย่างมีความสุข แล้วก็ สามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทันสมัยมาให้กับนักเรียนได้นะครับ ส่วนนักเรียนก็เรียนรู้อย่างมีความสุขผ่านกระบวนการต่างๆ ที่คุณครูจัดกิจกรรมให้ โดย นักเรียนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับคุณครูได้ แล้วก็สามารถนำความรู้ ที่ได้เรียนมาอภิปรายผล แล้วก็สรุปผลร่วมกันได้ แล้วก็นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ ในภายภาคหน้าได้ต่อไป
โรงเรียนเราสามารถเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นๆได้ไหมคะผอ.
โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการเรื่องของงานธุรการที่ ที่ทันสมัยแล้วก็ไม่ต้องใช้กระดาษ เลยในการทำงานธุรการสารบัญเนาะ ก็เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆ ได้นำไปใช้นะครับแล้วก็ ส่วนในด้านของครู ก็มี การพัฒนาเรื่องการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับทั้งด้านการ สืบค้นต่างๆแล้วก็การ จัดทำสื่อการเรียนรู้ต่างๆนะครับรวมถึงการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนด้วยก็นำเทคโนโลยีมาใช้ อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับในด้านของนักเรียนก็มีความ สามารถ ทางด้านเทคโนโลยีนะครับทั้งด้านการสืบค้นก็ดีแล้วก็ด้านการใช้อุปกรณ์ต่างๆคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนก็แท็บเล็ตต่างๆนะครับสามารถ เรียนรู้เรื่องการ ถ่ายทำภาพยนตร์สั้นนะครับรวมถึงการถ่ายทำ VTR ต่างๆในโรงเรียนนะครับซึ่งนักเรียนก็จะทำหน้าที่ที่หลากหลายในแต่ละคนนะครับทั้งด้านการถ่ายทำด้านการกำกับด้านการเขียน storyboard นะครับแล้วก็ด้านตัดต่อต่างๆ
มีสีสันแล้วก็
สะอาด
น่าเรียน
แล้วก็สะอาด ชอบค่ะ มีสีสันแล้วก็
เออ
สวย น่าเรียน สะอาด น่าอยู่ครับ
น่าอยู่มาก สะอาดด้วยครับ
สะอาดด้วยครับ อ๋อ มีลมเข้ามาด้วยค่ะ
สนุกค่ะ ได้ความรู้ แล้วก็ได้ท่องคำศัพท์ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับคำภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้ออกเสียงค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็ได้เต้น ได้ร้องเพลง แล้วก็ได้ท่องคำศัพท์
ได้ความรู้ครับ
สนุกครับ
สนุก
สนุกค่ะ สนุกครับ
สนุกครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับท่องคำศัพท์
จากการที่เป็นห้องเรียนคู่ขนานมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ด้านการจัดการเรียนการสอนให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ
ได้แนวทางในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายให้เด็กๆสนใจมากขึ้นค่ะ
ได้จัดชั้นเรียนให้เด็กๆ สอนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในการเรียนรู้ในทุกๆด้าน และในขณะเดียวกันก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนครูในการจัดการชั้นเรียนค่ะ
ได้แนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการผลิตสื่อเพื่อดึงดูดจิตใจให้เด็กสนใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น
ได้แรงบันดาลใจในการจัดการห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนที่น่าเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองด้วยค่ะ
โรงเรียนวนาสงเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนโดยมีนโยบายการบริหารงานที่นำไปสู่ความสำเร็จดังนี้ วิชาการมาตรฐานด้วยเทคโนโลยี พัฒนานวัตกรรม ICT เพื่อการเรียนรู้ ลดงานครูมุ่งงานสอนยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เชิงประจักษ์คุณภาพอาหารกลางวัน ครอบคลุมครบครันชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา